สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ที่จะมาคุยเรื่องศัตรูตัวฉกาจในโลกอนิเมะสำหรับคลิปนี้ศัตรูคือเซลจากเรื่องดราก้อนบอล วันนี้จะมาคุยเรื่องของเซลนะว่าเออมันเป็นศัตรูตัวฉกาจในดราก้อนบอลเนี่ยแล้วมันมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเซลถือว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับที่มีความเป็นแมลงอยู่ในตัวเนาะสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์เกโรนะครับซึ่งชื่อเซลนี้มีที่มานะครับว่าเป็นตัวแบบมนุษย์ดัดแปลงเป็นเขาเรียกว่ามนุษย์ที่ได้รับสืบทอดเซลล์จากสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งนะครับทั่วจักรวาลนะครับใช้คำนี้เนาะเพราะว่าเซลล์หลักๆที่มีเลยก็คือจะเป็นพวกหยำฉาคุริลินใช่ไหมแล้วก็ชาวไซย่านะครับมีแบบทรังเบจิต้าโกคูเนาะแล้วก็ความโชคดีของเซลล์คือเขาได้เซลล์ของฟรีเซอร์มาด้วยนะครับอันนี้จะคำบอกเล่าของเซลล์เองนะครับเซลล์เนี่ยเขามีร่างนะครับเป็นเขาเรียกว่าพัฒนาร่างได้นะครับตาม step นะโดยที่ร่างที่หนึ่งเลยจะเป็นร่างดักแด้ร่างแล้วก็พัฒนามาเป็นร่างหนึ่งนะครับร่างสองร่างสมบูรณ์แล้วก็จะมีร่างสมบูรณ์ที่เหนือชั้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละ step เลยนะครับว่าแต่ละร่างของเซลล์มีอะไรน่าพูดถึงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเรามาคุยกันเรื่องร่างดักแด้ของเซลล์ก่อนนะครับเซลล์ที่ปรากฏขึ้นในไทม์ไลน์หลักของเนื้อเรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเซลล์ที่มาจากโลกอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของดราก้อนบอลเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความแข็งแกร่งของเขาแล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็นความเซอร์ไพรส์นะครับก็คือทรังที่มาจากโลกอนาคตนะครับคือทรังที่มาจากโลกอนาคตเนี่ยเขามาเพื่อบอกข่าวกับพวกโกคูว่าเดี๋ยวจะมีมนุษย์ดัดแปลงที่แข็งแกร่งมากปรากฏตัวขึ้นแล้วก็พวกนักรบแซดต่างๆนานาเนี่ยจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดในในยุคนี้ได้เนาะก็คือมนุษย์ดัดแปลงจะฆ่าทุกคนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอทรังเอาเรื่องราวตรงนี้มาบอกปุ๊บเนี่ยมันก็มีเรื่องของอนาคตที่พาไปว่าพอทรังเนี่ยคลี่คลายตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอตรงนี้เสร็จจบงานปุ๊บเนี่ยเซลล์เขาก็มาฆ่าทรังแล้วก็ชิง time machine กลับมาซึ่งเป็นเรื่องราวของอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้มันมีสามไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเซลล์เขาขึ้นมายังโลกปัจจุบันนะครับก็คือเป็นโลกของไทม์ไลน์หลักเนี่ยแล้วเขาก็ค่อยๆกลายเป็นดักแด้ในอยู่ในซ่อนตัวอยู่ในพื้นดินเนาะแล้วก็พอลอกคราบออกมาปุ๊บเขาก็กลายเป็นเซลล์ร่างหนึ่งนะครับอ่าซึ่งร่างดักแด้ก็เหมือนเป็นร่างพักตัวว่าเฮ้ยเขาต้องกลับเป็นไข่ก่อนที่จะอ่ายึด time machine จากทรังมานะครับแล้วพอดักแด้มันฟักตัวปุ๊บเขาก็กลายเป็นร่างหนึ่งนะครับความสามารถของเซลล์ในร่างหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มใช้พลังของพวกเซลล์ทุกเซลล์ที่เขาดูดกลืนมาได้แล้วนะครับซึ่งก็เขาเนี่ยต้องออกดูดกลืนพลังงานของชีวิตมนุษย์นะครับก็คือว่าเราจะได้เห็นแล้วว่ามันมีข่าวออกมาเนาะว่าเออเนี่ยมนุษย์ต่างๆนานานะเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยในแต่ละเมืองนะครับตรงนี้ผมต้องบอกว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะน่าทึ่งเลยนะเพราะว่าเซลล์เนี่ยเขาสามารถดูดกลืนมนุษย์ได้แบบเหลือแค่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเนาะบอกว่าตอนนั้นผมดูแล้วก็โอ้สยองขวัญมากมันเหมือนกับเป็นแนวแนวเอเลี่ยนบุกโลกอะเนาะที่แบบว่าเออเอเลี่ยนตัวนึงโผล่มาแล้วใครมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยอะไรเงี้ยเออมันเป็นการบอกเล่าตรงนี้นะครับแล้วคนที่เฉลยแล้วก็ได้เจอกับเซลล์เป็นคนแรกเลยก็ก็คือพิโกโลนั่นเองนะครับตอนนั้นพิโกโลเขาไปรวมร่างกับพระเจ้านะครับเพื่อที่จะ ชิงพลังทั้งหมดของเขากลับคืนมาอยู่ในตัวของเขาแล้วเขาก็บอกในเนื้อเรื่องเนี่ยจะบอกเลยว่าพอพิโกโลรวมร่างกับพระเจ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยพลังจะไม่แพ้ชาวไซย่าเลยนะฮะแล้วก็พอพิโกโลได้พลังตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ไปเจอกับเซลล์แล้วเขาก็ได้เห็นว่าเซลล์เนี่ยดูดกลืนมนุษย์ต่อหน้าต่อตาเลยอ่าซึ่งการเจาะเข้าไปในร่างกายของมนุษย์แล้วก็ดูดกลืนพลังงานชีวิตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เซลล์ทำเพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับโดยที่การเจอกันครั้งแรกของเซลล์กับพิโกโลเนี่ยพิโกโลยังสามารถเอาชนะเซลล์ได้อยู่นะตอนนั้นพลังค่อนข้างจะเหนือกว่าประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เซลล์มันก็ต้องหนีไปก่อนนะพอเซลล์หนีไปปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวตรงนี้เซลล์หายตัวไปเลยครับหายตัวไปเก็บเลเวลนะครับก็คือไปดูดกลืนพลังชีวิตของมนุษย์ต่างๆนานาเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นว่าตอนนั้นเป็นการพาไปฝึกวิชาของทรังของเบจิต้าโกคูโกฮังอะไรพวกนี้ต้องมีการฝึกวิชาเพิ่มพลังเพื่อที่จะไปต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงนะครับทีนี้มนุษย์ดัดแปลงตอนนั้นมี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับที่เขาเดินทางไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเซลล์มีตัวตนอยู่นะครับตอนนั้นแล้วพอเนื้อเรื่องมันดำเนินไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บพิโกโลก็ไปต่อสู้กับหมายเลขสิบเจ็ดอีกทีนึงเออซึ่งตอนนั้นมีความ ทุกคนก็กลัวนะว่าถ้าเซลล์มันดูดกลืนหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดตามเงื่อนไขของมันแล้วเนี่ยจะทำให้เซลล์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากๆจนไม่สามารถเอาชนะได้นะครับพิโกโลก็เลยนึกแผนขึ้นมาได้ว่าอ่ะงั้นเราไปกำจัดไอ้หมายเลขสิบเจ็ดละกันเพื่อให้มันดูดกลืนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะพอพิโกโลกำลังต่อสู้กับหมายเลขสิบเจ็ดอยู่เนี่ยก็อยู่ๆเซลล์โผล่มาเลยครับแล้วตอนเนี้ยเซลล์มันมั่นใจมากว่ามันไม่มีทางแพ้พิโกโลแล้วนะครับก็คือเราจะได้เห็นว่ามันสามารถเปล่งออร่าสีทองออกมาเหมือนกับซูเปอร์ไซย่าได้เลยนะครับแล้วพิโกโลยังถามเลยว่าการที่แกจะได้พลังมาขนาดเนี้ยแกต้องสังเวยชีวิตมนุษย์ไปกี่คนอะไรอย่างงี้นะเซลล์มันก็แบบว่าพูดจาแบบว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยว่าแบบว่า <laughs> ถ้าพิโกโลอยากเข้ามาขวางก็เข้ามาขวางได้นะมนุษย์ที่ข้าดูดกลืนไปเนี่ยมันก็ควรจะภูมิใจนะที่กลายเป็นพลังให้กับข้าอะไรอย่างงี้นะพอเซลล์พูดอย่างงี้เสร็จปุ๊บก็อ่ะพอต่อสู้กับหมายเลขสิบเจ็ดอยู่มาเหนื่อยๆแล้วนะต้องมาต่อสู้กับเซลล์นะครับแล้วเซลล์สามารถจัดการพิโกโลได้ในไม่กี่หมัดครับผมโอ้อันนี้ต้องเป็นผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบขนลุกมากว่าแบบพิโกโลโดนต่อยปุ๊บโอ้โหคอหักกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเซลล์ก็เข้าต่อสู้กับหมายเลขสิบเจ็ดโดยที่หมายเลขสิบเจ็ดก็ไม่สามารถต่อสู้กับเซลล์ได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพิโกโลเนี่ยเขามีฝีมือพอๆกับหมายเลขสิบเจ็ดแล้วนะครับหมายความว่าหมายเลขสิบเจ็ดที่ทัดเทียมกับพิโกโลแล้วพอพิโกโลพ่ายแพ้ต่อเซลล์อย่างง่ายดายนั่นหมายความว่าพลังของหมายเลขสิบเจ็ดก็ไม่สามารถต่อสู้กับเซลล์ได้เช่นกันนะครับคนที่เข้ามาช่วยหมายเลขสิบเจ็ดตอนนั้นก็คือเป็นหมายเลขสิบหกนะครับหมายเลขสิบหกเขาบอกว่าเขามีพลังพอๆกับเซลล์นะตอนนั้นเออแล้วเซลล์ก็เอาเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเอาไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยอยู่ๆจะมาสู้กับกูอะไรอย่างงี้แล้วพอสู้ไปสู้มาปุ๊บเซลล์ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถดูดกลืนหมายเลขสิบเจ็ดได้ทันท่วงทีนะเออไม่งั้นอาจจะเสร็จหมายเลขสิบหกไปแล้วก็ได้นะครับซึ่งพอดูดกลืนหมายเลขสิบเจ็ดปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นร่างสองนะครับซึ่งร่างสองเนี่ยมีความสามารถมีความแข็งแกร่งพลังเพิ่มขึ้นจนเหนือหมายเลขสิบหกอย่างชัดเจนนะครับโดยที่ร่างหนึ่งเนี่ยที่ต่อสู้กับหมายเลขสิบหกคือแบบโดนต่อยก็กระเด็นโดนฉีกหางขาดอะไรพวกนี้ก็มาแล้วนะแต่ว่าพอกลายเป็นร่างสองปุ๊บหมายเลขสิบหกต่อยบ้งเซลล์ไม่เป็นไรเลยครับผมเออแล้วเซลล์เขาก็สามารถที่จะดูดกลืนหมายเลขสิบแปดได้ง่ายๆเลยตอนนั้นนะแต่ว่ามันก็มีช่องว่างเนาะที่เทนชินฮังเข้ามาช่วยไว้ก่อนหมายเลขสิบแปดเลยสามารถหนีไปได้ทันเออแต่ว่าเซลล์ก็ต้องไล่ล่านะครับและทีนี้เนี่ย กว่าจะดูดกลืนหมายเลขสิบแปดได้ตอนนั้นทั้งกับเบจิต้าเนี่ยโผล่มาพอดีนะครับฝึกวิชาในห้องกาลเวลาเสร็จแล้วก็ได้ออกมานะครับแล้วพอออกมาปุ๊บเนี่ยมาเจอกับเซลล์ร่างสองนะครับต้องบอกว่าพลังของเบจิต้าตอนนั้นเหนือกว่าเซลล์ร่างสองอย่างมหาศาลเลยนะครับและทีนี้เนี่ยด้วยความเป็นเบจิต้าเนาะเขาพอแข็งแกร่งมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็เกิดความประมาทแล้วก็เกิดความแบบว่าฉุนไงว่าแบบว่าเซลล์มึงทำได้แค่นี้เหรอวะเออมึงลองเป็นร่างสมบูรณ์แล้วสู้กูไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ที่จริงเซลล์ก็มีการพูดนะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ากูเป็นร่างสมบูรณ์กูไม่แพ้มึงแน่เบจิต้าอะไรเงี้ยพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยเบจิต้าก็เลยอ่าถ้ามึงอยากจะท้าทายกูขนาดนี้ก็ลองดูก็ได้นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวตอนนั้นเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเบจิต้านะครับโดยตรงเลยเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยเป็นคนยอมให้เซลล์ร่างสองสามารถดูดกลืนหมายเลขสิบแปดได้นะครับพอดูดกลืนหมายเลขสิบแปดได้ปุ๊บเนี่ยเซลล์ก็กลายเป็นร่างสมบูรณ์นะครับจากที่เซลล์พลังด้อยกว่าเบจิต้าอย่างมากเลยนะครับพลิกผันมาเป็นแบบเบจิต้ากลายเป็นรองเซลล์มหาศาลเลยนะครับโดยที่เซลล์ร่างสมบูรณ์นั้นนะสามารถที่จะจัดการกับเบจิต้าได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็มีการเล่นนู่นเล่นนี่นิดนึงนะเออทดสอบพลังอะไรอย่างงี้เออก็มีอันนึงที่เซลล์ทดสอบพลังของเบจิต้าโดยที่แบบให้ยิง Final Flash ใส่นะครับแล้วก็เซลล์เนี่ยร่างขาดไปแบบประมาณสักช่วงช่วงขวาเนาะขาดไปก็คือแขนขาดอะไรเงี้ยเออแต่ว่าสามารถใช้เซลล์ของพิโกโลในการฟื้นคืนชีพได้เออเบจิต้าก็อ่ากูแบบว่าสู้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้แล้วพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโดนเซลล์อัดทีเดียวน่วมเลยครับผม ต้องบอกเลยว่าเซลล์เป็นตัวละครที่ เวลามันเก่งมันเก่งขึ้นจากก้าวกระโดดจริงๆนะตอนแรกเนี่ยที่มันสู้กับพิโกโลได้อย่างสูสีใช่ไหมแล้วอยู่มันเหนือกว่าพิโกโลมากเสร็จปุ๊บมาเกือบจะแพ้หมายเลขสิบหกเสร็จปุ๊บกลายเป็นร่างสองแล้วกลายเป็นว่ามีพลังเหนือกว่าหมายเลขสิบหกมากมายแล้วเสร็จปุ๊บมาแพ้เบจิต้าแล้วพอกลายเป็นร่างสมบูรณ์ปุ๊บมันก็เหนือกว่าเบจิต้ามากอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไอ้เซลล์เนี่ยมันก็มีความเป็นหยิ่งผยองเนาะนิดนึงว่าแบบในเมื่อกูเก่งที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะหาคนที่มาต่อสู้ได้สมน้ำสมเนื้อที่สุดนะครับโดยที่เซลล์เขาก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นซงโกคูนะทีนี้เขาก็ได้มีการพูดนะครับหลังจากเตะเบจิต้าสลบไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกกับทรังว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีศึกประลองเจ้ายุทธภพนะครับก็เดี๋ยวเซลล์จะจัดเป็นเซลล์เกมนะแล้วทีนี้รวมพวกนักรบต่างๆนานามาสู้กับเซลล์ได้เลยอ่าซึ่งในสถานการณ์ตรงนั้นเราจะได้เห็นว่าทั้งโกคูแล้วก็โกฮังก็ออกมาจากห้องกาลเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณหนึ่งก่อนที่เซลล์เกมจะเริ่มนะครับแล้วผมต้องบอกว่าเซลล์เกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะคือคือตอนนั้นน่ะเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยมันค่อนข้างจะกินเวลาการต่อสู้หลายตอนนะครับและทีนี้เนี่ยผมก็แอบคาดหวังไว้นิดนึงนะตอนนั้นว่าแบบเนี่ยอยากให้ก่อนที่จะเป็นโกคูสู้กับเซลเนี่ยอยากให้มีหลายๆคนเข้าไปสู้ก่อนนะครับปรากฏว่าพอเซลเกมเปิดปุ๊บเนี่ยโกคูก็สู้กับเซลเลยพอโกคูสู้กับเซลเสร็จปุ๊บเนี่ย สู้ไปสู้มาก็ชัดเจนว่าโกคูก็รู้ตัวว่าไม่สามารถสู้กับเซลได้นะครับจนให้โกฮังเข้ามาต่อสู้แทนนะครับโดยที่กุญแจการเอาชนะเซลนั้นก็คือโกฮังจะต้องโกรธแล้วก็ระเบิดพลังออกมานะครับซึ่งการระเบิดพลังออกมาของโกฮังก็ทำได้สำเร็จนะครับอ่าก็ไม่ได้ขอขอไม่เล่าเรื่องเรื่องราวก่อนหน้านั้นนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเรื่องราวการต่อสู้กับเซลจูเนียร์นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าโดย สรุปแล้วก็คือว่าโกฮังสามารถระเบิดพลังออกมาได้จากการตายของหมายเลขสิบหกครับพอระเบิดพลังออกมาเสร็จปุ๊บอ่าก็เป็นความประมาทของเซลเหมือนกันว่าเซลเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันสามารถจัดการโกฮังได้แหละเพราะว่าโกฮังยังไม่สามารถระเบิดพลังออกมาได้เนาะแต่ว่าด้วยความประมาทแล้วก็ยั่วให้โกฮังสามารถระเบิดพลังออกมาได้ พอโกฮังระเบิดพลังออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเซลก็ต้องทึ่งกับการโจมตีเพียงสองครั้งที่ทำให้เซลเกือบตายนะครับผมเออคือบาดเจ็บแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยโดนเตะโดนต่อยไปอะไรเงี้ยสองครั้งเท่านั้นเองนะครับทีนี้การต่อสู้เนี่ยของโกฮังกับเซลก็ชัดเจนว่าโกฮังชนะแน่ๆนะครับแล้วในจังหวะที่โกฮังแบบกำลังจะชนะแน่ๆแล้วเนี่ยเขาก็เตะเซลจนเซลอ้วกออกมาเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับพออ้วกออกมาเป็นหมายเลขสิบแปดปุ๊บเนี่ยก็กลับไปร่างสองนะครับพอกลับไปร่างสองปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตรงนี้ชัดเจนมากว่าเซลไม่มีวันชนะแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเซลไม่ต้องถึงมือโกฮังครับคือร่างสองใช่ไหมมันก็สู้กับเบจิต้าไม่ได้แล้วไงเออทีนี้เนี่ยเซลมันก็เลยใช้วิธีสกปรกครับในการประกาศว่าจะระเบิดร่างของมันให้เละไปพร้อมกับโลกใบนี้นะครับแต่ว่าโกคูก็สละชีวิตตรงนี้ลงนะอ่าวาร์ปเซลไปที่ดาวท่านไคโอนะครับแล้วพอวาร์ปไปที่ดาวท่านไคโอปุ๊บระเบิดบึ้มเซลไม่ตายครับผมพอเซลไม่ตายปุ๊บเนี่ยเขาก็คืนชีพขึ้นมาแล้วก็กลับมายังโลกนะครับเพื่อที่จะมาแก้แค้นโกฮังเนาะซึ่งตรงเนี้ยอ่ามันเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเซลแข็งแกร่งขึ้นมากเพราะว่าพอชาวไซย่าเนี่ยพอเกือบตายปุ๊บเขาจะได้รับพลังที่มหาศาลกลับคืนมานะเออซึ่งเซลก็เกือบตายนะตอนนั้นนะเออแล้วด้วยเซลล์ของชาวไซย่าที่มันอ่าพลุกพล่านอยู่ในตัวของเซลทำให้เซลแข็งแกร่งขึ้นมากซึ่งโดยเดิมทีแล้วเนี่ยเซลก็มั่นใจว่ารอบนี้อาจจะไม่แพ้โกฮังแล้วนะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าสถานการณ์มันก็พาไปเนาะเบจิต้าเนี่ยเขาโมโหเนื่องจากว่าตอนที่เซลกลับมาเนี่ยเขาฆ่าทรังอืมแล้วทีนี้พอเบจิต้าโมโหปุ๊บก็เข้าไปโจมตีเซลแล้วแน่นอนครับเบจิต้าเดิมทีก็สู้กับเซลไม่ได้แล้วแล้วพอเซลมัน power up มาขนาดนี้มันก็เบจิต้าก็ไม่สามารถทำอะไรเซลได้เลยเออแต่ว่าในจังหวะที่เซลกำลังจะปลิดชีพเบจิต้าเนี่ยโกฮังก็เอาตัวเข้ามาบังนะครับทำให้แขนเดี้ยงไปข้างหนึ่งเออซึ่งตรงนี้เราก็จะไม่เห็นการตัดสินแบบตรงไปตรงมาของเซลแล้วก็โกฮังเออกลายเป็นว่าโกฮังกับเซลก็ต้องยิงพลังอัดใส่กันโดยที่ไม่ได้ต่อสู้กันเลยนะครับแล้วในจังหวะที่ยิงพลังต่อสู้กันปุ๊บเซลก็โดนพลังคลื่นเต่าโจมตีใส่เข้าไปนะครับโดยที่โกฮังได้รับพลังใจจากทุกคนแล้วก็ได้รับพลังใจจากคุณพ่อที่เสียไปแล้วณตอนนั้นนะครับทำให้สามารถสังหารเซลลงได้นะและเซลก็ได้สลายไปโดยที่คราวนี้ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เพราะว่าเซลล์ที่เป็นนิวเคลียสของเขาเนี่ยถูกทำลายไปโดยสมบูรณ์นะครับต้องบอกเลยว่าตัวละครเซลล์เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างเท่นะครับคือในถ้ามองจากตัวของดีไซน์ของศัตรูในภาค Z เนี่ยผมว่ามันมีจอมันบูใช่ไหมมีเซลแล้วก็มีฟรีเซอร์เนี่ยผมว่าเซลถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เท่นะคือถ้าคือจอมันบูเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วกับฟรีเซอร์ด้วยเนี่ยผมว่าเซลเท่สุดนะครับคือจอมันบูผมชอบความเท่ของเขาแค่ร่างอ่าโกเทนคูสแล้วก็ร่างโกฮังนะผมว่าอันนั้นเท่แต่ว่าที่เหลือจอมันบูดูงั้นๆดูแบบว่าสู้เซลร่างสมบูรณ์ไม่ได้นะครับเซลก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนนะครับถูกสร้างโดยดรเกโรซึ่งเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องของกองทัพเรดริบบอนนะครับแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงนะแล้วก็คอนเซปต์ดีมากสร้างสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดให้เป็นเซลล์นะครับซึ่งนัยยะของการที่เซลล์มันเป็นแมลงเนี่ยอาจจะเป็นแบบเรื่องของการปรับตัวก็ได้นะเพราะว่าแมลงน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มีการปรับตัวที่แข็งแกร่งนะครับค่อนข้างสูงเออก็เลยกลายเป็นแมลงที่ชื่อว่าเซลล์นะครับแต่ว่าด้วยนิยามของเขานะก็ใช้คำว่ามนุษย์ดัดแปลงนะครับอืมก็สมชื่อนะครับแข็งแกร่งจริงๆล่ะสมแล้วที่ได้รับเซลล์มาเนาะเซลล์ของที่ได้รับมาหลักๆเลยที่ดูเด่นๆเลยคือจะเป็นถ้าเป็นพวกเทนชินฮังยำฉาก็กุลิลินอย่างเงี้ยก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายของทุกคนได้นะครับส่วนเซลล์ของซูเปอร์ไซย่าก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เซลล์สามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นตามสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของชาวไซย่าได้นะครับและอีกอันนึงที่เด็ดๆเลยก็คือว่าเซลล์สามารถมีชีวิตอยู่ในอวกาศได้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาดันได้รับเซลล์ของฟรีเซอร์มาด้วยตอนที่ฟรีเซอร์บุกมาจะล้างแค้นโกคูนะครับอืมต้องถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวแล้วก็เหมือนกับว่าจะสามารถให้กำเนิดพระเอกคนใหม่อย่างซงโกฮังได้นะครับเออก็ที่จริงผมเท่าที่ผมดูข้อมูลมานะเห็นอาจารย์แกบอกว่าอาจารย์โทริยามะแกบอกว่าเนี่ยตอนจบภาคเซลก็คือจะให้โกฮังเป็นพระเอกแล้วก็จบไปเลยอะไรเงี้ยเออแต่ว่าดันมีภาคต่อไงเป็นภาคจอมันบูเออก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเป็นการทวงเอาซงโกคูกลับมาเป็นพระเอกครั้งหนึ่งแทนเนาะเออถือว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับของเซลเนาะถ้าเกิดว่าใครนึกถึงความหลังนะครับผมเองก็นึกถึงความหลังเนาะก็ไปหยิบมาดูแล้วก็ได้มาทำคลิปนี่แหละนะครับอืมก็ใครนึกถึงความหลังก็ไปดูกันได้นะผมว่าภาคนี้ก็สนุกเอาเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ตัวเซลเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้รายการ The Enemy ที่เอาเรื่องราวของศัตรูในโลกอนิเมะมาพูดคุยก็จบลงเท่านี้นะครับผมถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวในตอนหน้าของ The Enemy จะมีศัตรูตัวไหนมาพูดคุยบ้างก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ